อย่างนี้ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งก็ซื้อเครื่อง gt-200 ไปใช้ด้วยครับคุณหญิงอยู่ที่ภาคใต้นะสวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะคุณสรยุทธ์ค่ะ
ครับวันนี้ผลออกมาก็ชัดเจนในแง่ว่ามันใช้งานไม่ได้เพราะว่ายี่สิบครั้งที่ทดสอบหาเจอจริงๆสี่ครั้งมันเป็นความเป็นไปได้ปกติอยู่แล้วคุณคุณหมอว่าไงฮะ
ค่ะ เอ่อเรื่องของการตรวจพิสูจน์หมอก็ไม่ว่าอะไรเลยนะคะ
ครับ
ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเราไม่เคยใช้เครื่องมือตัวนี้ตัวเดียว
อืม
เราใช้เครื่องมือตัวนี้ทำให้ชี้เป้าในสถานที่ที่มันแคบคืออยากให้เข้าใจการทำงานนิดนึง
ครับ
บางทีหมู่บ้านหรือสถานที่ที่มันกว้างเวิ้งว้างเนี่ย
อืม
เราจะทำไงให้แคบเข้าซึ่งเครื่องนี้สมมติว่าชี้เป้าได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสี่ในยี่สิบสมมตินะคะ
ครับ
ค่ะในมุมที่เราเคยใช้มาเนี่ยเราก็ยังอธิบายไม่ได้ว่าแล้วทำไมมันใช้ได้
อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้มันพิสูจน์ทราบค่ะ
อืม
เราไม่ได้ขัดกับการทดลองเลยเพียงแต่ว่าเรื่องนึกในใจว่าเออไหนลองเอาอัลฟาซิกมาซิ
ครับ อืม
แล้วก็เอาสารเสพติดมาวางซิแต่อันนี้ไม่ใช่ท้าทายใครนะคะหมายความว่าในเชิงการศึกษาทางทางวิทยาศาสตร์มันต้องต่อค่ะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ต่อที่ว่าถ้าใช้เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ซิแล้วดูที่มันจะเป็นยังไง
ครับ
เปลี่ยนสถานที่คือคือมันยังมีวิธีที่ทดสอบได้อีกหลายๆอย่างแต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่เชื่อนะ
อืม ฮะ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องนี้มันไม่มีความเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเราก็เราก็วางมันในกรอบของการใช้เพื่อพิสูจน์เป้าเท่านั้นชี้เป้าเท่านั้นค่ะ
อ่า ถามคุณหญิงหมอตรงๆพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้มีเหตุเหตุเกิดการอะไรยังไงยังจะใช้ไหมฮะ
ใช้ค่ะเมื่อกี้ก็ใช้เมื่อวานก็ใช้ใช้ก็เจอปืนใช้ก็เจอเสื้อที่เปื้อนสารระเบิดค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่า
เมื่อสักครู่ผ่านมาก่อนหน้าจะมาคุยกันก็ใช้ก็เพิ่งทำงานมาถูกไหมฮะ
ใช้ค่ะแต่ว่าตัวตัวนี้มันไม่ได้ชี้ไปที่วัตถุค่ะ
อืม
มันชี้ไปที่พื้นที่ที่มันเหมือนอย่างเป็นห้องนึงเป็นมุมนึง ถ้าเราจะรู้ว่ามันเป็นตัวไหนเนี่ยเราจะต้องเอามันมาตรวจด้วยเครื่องไซโดและไอออนสแกนค่ะ
อืมฮะ
คือเราไม่เคยใช้เครื่องตัวนี้แล้วก็ยืนยันฝากผ่านคุณสรยุทธ์นะคะว่าไม่เคยมีการดำเนินคดีโดยใช้ gt-200 ค่ะ
อืมฮะ
นะคะ
ไม่ไม่เคยไปชี้ตัวบุคคลแล้วก็บอกว่ามีสารระเบิดแล้วมาดำเนินคดีไม่โดยตรงไม่ใช่
ไม่มีค่ะแต่ในอดีตเนี่ยทหารหลายคนอาจจะเข้าใจผิด
อืม
ใช้ gt-200 พอชี้แล้วก็เหมือนจะคิดว่าเขามีซึ่งเราพยายามรณรงค์ว่าหาก gt-200 ชี้จะต้องต่อด้วยการตรวจด้วยไอออนสแกนเสมอค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาที่ตำรวจหรือใครจะดำเนินคดีเนี่ยต้องมีไอออนสแกน positive ขนาด positive ยังไม่ดำเนินคดีเลยค่ะ
อืมฮะ
gt-200 ชี้จะไปดำเนินคดีมันคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ฮะ คุณหญิงหมอฮะเมื่อสักครู่ที่ที่บอกว่าถึงมันจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ในสิบแต่ถ้าใช้เพื่อพอจะเป็นการชี้เป้าแล้วเข้าไปตรวจซ้ำด้วยวัสดุอย่างอื่นเนี่ยถูกไหมฮะ
ใช้เครื่องมืออย่างอื่นค่ะ
เครื่องมืออย่างอื่นเนี่ยก็ก็พร้อมจะใช้แล้ว
แต่ใน ในมุมที่ไม่ใช่เราไปบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ระเบิดนะคือถ้ามันไปเป็นอันตรายเป็นเครื่องประกันว่านี่น่าจะไม่มีอันตรายแน่นอนอย่างนี้เราไม่ใช้เครื่องมือเราไม่เชื่อเครื่องนั้น
อืม
เครื่องตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ฮะฮะแต่แต่ผลการทดสอบที่แปลความทางวิชาการเนี่ยผมฟังดูแบบชาวบ้านเนี่ยนะฮะคุณหมอฮะมันเหมือนกับว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้สี่ในยี่สิบเนี่ยที่ผลออกมาเนี่ยมันคือความเป็นไปได้ปกติอยู่แล้วเหมือนไปทำข้อสอบแล้วติ๊กมั่วๆไปตามสถิติมันจะออกมาถูกประมาณนี้อยู่แล้วมันเหมือนกับเครื่องมันใช้งานไม่ได้จริงเลยคือไม่สามารถบอกอะไรได้เลยคุณหญิงหมอไม่คิดอย่างนั้นเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ เออเราอยู่กับเครื่องในแบบปฏิบัติเราก็ไม่อยากเถียงกับนักวิชาการค่ะ
อืม
หมออยู่กับการปฏิบัติแล้วเราจะไม่เคยพูดอะไรในสิ่งที่เราไม่รู้
ครับ
สิ่งที่หมอได้พูดให้กับคุณสรยุทธ์เนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้รู้ได้จับต้องมันได้ได้สัมผัสกับงานมัน
อืม
เราก็ยืนยันว่าเราไม่เคยเกินเลยหมายความว่าไม่เคยใช้เครื่องมือเนี้ยเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์
อืม
และดีอีกนะคะในมุมกลับกันเพราะหมอพูดเรื่องเครื่องไฟโดมานานแล้ว
ครับอืม
ทำไมไม่จัดหาให้เจ้าหน้าที่
อืม
คนเนี่ยมันขนระเบิดข้ามไปข้ามมาไม่มีทางรู้ได้หรอก
อืม
เขาหา gt-200 มาก็คนนึกว่าเครื่องนี้มันใช้ได้
ครับ
ในเมื่อการพิสูจน์ทราบครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากๆก็ถึงเวลาก็คือหยุดซื้อค่ะ
อืม อืม
ในใจนี่ยังไม่รู้เลยว่าซื้อ จี ที มาต้องแปดร้อยตัวเรายังซื้อมาแค่ใช้เฉพาะกิจเท่านั้นเองค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยคือหยุดซื้อก็ต้องตามตามนโยบายถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่าจะใช้ไหมพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นก็จะไปใช้อีกเป็นการไปดูเบื้องต้น
ถูก แต่แต่เราใช้ในวัตถุประสงค์ซึ่งไม่ใช่ไปตรวจสอบว่ามีอันตรายต่อผู้อื่นนะคะไม่ใช่
ครับครับ
เราใช้เพื่อทำให้พื้นที่มันแคบลง
ครับขอบคุณครับคุณหญิงครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณสรยุทธ์ค่ะ
ตรวจสอบสั้นๆตรงนี้ก่อนนะฮะ